ปีไหนก็ไม่รู้เนี่ยที่มันให้ ขโมยรูปผมบ่อย พอมันขโมยรูปผมบ่อยก็เลยแบบให้ ใครจะนอนนะ
อ้าว รันแล้วนะ
รอมัน มันไม่มาเลย เราขอลายเซ็นเสลานนท์หน่อย ให้เสื้อมาตั้งนานแล้ว2 ตัว 2 ปี
ปีไหนมั่ง
จำไม่ได้
ไอเนี้ยปีล่าสุดที่จับอยู่อะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เอ้ยเอ็นแกสปอร์ตไม่ใช่เว้ย
คือนักบอลเดินมาแล้วก็บอกว่าเอาเสื้อมาให้
เออ
ขโมยรูปผมบ่อยแล้วเขาว่า
<laughs>
ก็เลยเอาเสื้อมาให้
เยส
อันนี้มัน นี่มันน่าจะชุดแชมป์เอฟเอคัพเนี่ย
แกสปอร์ตไง ใช่เหรอพี่โชคเหรอปีพี่โชคปะ
เออผมว่าใช่ เออผมว่านี่ใช่นะ แต่ว่าเฟกมันเป็นอย่างนี้เองนะเว้ย เห็นปะ
เออ
ไม่ได้ใส่เลย
แขวนมากกว่าใช่ไหม
เอาไปแล้วไม่เคยให้เซ็นเลย
มา
จะให้เซ็นตั้งแต่ท่าเรือลืม
มาดิมาผมเซ็นให้
เบิร์ด
เอาดิผม แต่ผมเซ็น
มียังไม่ถึงมือด้วย
ไม่เป็นไรนี่แหละ
เอาไปเอาไปให้ครบ เอาในเบอร์พี่
เอาเราต้องเซ็น
แล้วแต่พี่เอาในเบอร์ก็ได้
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเบิร์ดเขาต้องเซ็นไหนวะ
ทำไม
ในเบอร์มันจะลอกไหมไม่ลอก
ไม่ลอก
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปกติเขาเซ็น
โอ้แต่นี่ปากกาน้ำเงินไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอาเหรอ
เอาผมขอตรงนี้
ไม่ต้องยุ่ง
เบื่อเบิร์ดชิบหายเลย แต่ก่อนทำงานที่เดียวผมนะแต่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คนอย่างนี้อยู่ในองค์กรได้ยังไง
ปวดหัวชิบหายเลย
เอา
พี่ไม่น่าอยู่กับคนแบบนี้เลย
โอ้โหไม่รักษาเลย
เฮ้ยเราไม่ได้ใส่เลย
ไม่แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็ใส่ไม้แขวนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณมากครับ
อาลีปะเนี่ยใช่อาลีปะเนี่ย เฟกอย่างนี้
แจมแล้ว
ขอตัว
ปีไหนไม่รู้
โอ้ยคือปล่อยหน่อย
โอ้ชัวร์จริง
เฮ้ยโอ้โห ได้
ได้เลยครับเดี๋ยวมันอ้ามา
เฮ้ย
เรียบร้อยครับพี่
ต้องถ่ายรูปใหม่
เอาทั้งห้องนะ
ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่
ตรงนี้มันแดงนะพี่ออกข้างนอกเลยว่ะ